ปาดบ่ต้องมองนี่นะ สะออนเนาะเห็ดดอกกระจุมก็สิคักจ้ะพี่น้องพุ่นนะ บ่แม่นเฮ็ดผีเบื่อเลยจ้ะพี่น้อง สงสัยพื้นที่จะสวยนะตรงนี้เนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ สวัสดีพี่น้อง เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลอีกเช่นเคย
อีกแล้วบ่ต้อมมาไหม
โอ้ย
หลายขนาดเลย
โอ้ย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 สาวลุงเรียกอีกแล้วพี่น้อง
มาอีกแล้วบอกเก้าพี่น้องจ้า เอาของปีก่อนจ้ามาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เขาจะหน่อยจะหน่อยบ่ต้องเบิดโพดเลยเด้อนี่
ปา ฮันเด หลายขนาดเดี๋ยวเดี๋ยว ขอให้สาวลุงลื้อก่อนเนาะพี่น้อง
เลือกใช้กันก่อนจ้า
สาวลุงลื้อก่อน
น้องพอเฮาลื้อเลยจ้ะคุณนะปาดตัวจ้ะ ห่างพี่ลูกบ่ต้อมเนาะ
จ้า ก็ต้อง
ปาดคุณสะออนจ้ะพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวก็ต้องขอตัดตรงนี้หนีก่อน
ตัดตัดตัดมดตะนอยจ้ะพี่น้องตัวน่ะ มดตะนอยหรือมดลิ้นเนาะบ่ต้อมพุ่นนะ
หมดลิ้น
ปาดพี่น้องจ้ะ สั่งสะบเห็นแต่เนาะต่อโจมจ้ะ พอแล้วพอแล้ว เจอสามโพนแล้วได้บ่ต้อมมาเนี่ย
ตอนนี้ อืม
อืมพี่ลึกแล้วบ่ต้อม
ดอกใหญ่ขนาดเลยโอ้
พี่ลึกพุ่นนะ
เท่าหน้าลุงเท่าหน้าบ่าวต้อมเลย
อ๋อ สุดยอด
เอาเอาเอาออกจากมดลิ้นก่อนเลยเร็ว โดดดอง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 อยู่นะ น่ะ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  มาใส่ถุงมือแล้วเจ้าเนี่ย
ถุงมือก็เอามาอยู่สลุงเอ้ยรุ่นนี้
พี่ลึกเนาะป๊าดบ่ต้อมพุ่นนะน้ำขาเจ้าพุ่นนะ พี่ลึกจากพี่น้องดอกเฮ็ดก็ได้
เอาเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้ก่อน
เอาเอาเอาตรงนี้ก่อน
มันจะดอกใหญ่ๆ
ป๊าด สะออนจะบ่ต้อมพี่ลึกแล้ว
สนิ่มว่า สนิ่มว่าเท่านะ
ได้ใหญ่เท่าหน้าหน้าบ่าวต้อม
เป็นไง
สุดยอดจ้ะสุดยอด
เต็มตะกร้า
เจ้าเจ้าก็บ่มาหาตั้งแต่ผลบ่ต้อมดอกโพมพอฮู้อยู่แล้วว่าเฮ็ดออกเฮ็ดออก
ไม่มีเวลาเลยสลุงพอมีเวลาเป็นยังไง ไม่ได้ยินนั่นเลย
น่าจะเต็มตะกร้าอีกแล้ว
แต่จะกลับไปกินข้าวยังไม่ได้กลับเลยเนี่ย ไม่ให้แถวนี้มันมาให้เมื่อกี้ก็ลืม
จะกินอ้วนแล้ว
ต้นหุ่นบ่
อืมรับหุ่นไปเลย
พี่ลึกแล้วนี่เฮ็ดเนี่ย
ดอกสวยๆ
อืมเอาต้อมเอา
ตัดถึงจะหมดลิ้นก่อน
ตัดตัดเอาตัด ตัดมันจะม้วนลิ้นก่อน
โอ้ โหดอกที่
เลิกจ้ะพี่น้อง
โอ้โห
ค่ำเนาะ
เริ่มค่ำแล้วเริ่มสิบเห็นห้องแล้วสันนี่เอ้ย
เริ่มเริ่มมันนั่นแล้ว ตอนนี้ช่วยกันตัดเลยให้ไวเลย
ล่างดองอย่างเดียว
ล้างดองมาตลก
ล่างดอง แล้วสันนี่มันก็งามขนาดจ้ะพี่น้อง อุ้ยนักเลยอุ้ยคือนักแท้เอาจับจับซะเนี่ย ช่วยกันช่วยกันสองคนพี่น้องเนี่ย
เสือกตัด หมดแล้ว
สาวนิ่มระโบมาบึง
อืมข่อยก็ไปทำงานไกล
อยู่ใกล้บอนอยู่ใกล้ก่อนเอ้ยบองเนี่ยปีที่แล้วก็พากันมาเอาจ้ะพี่น้อง
อยู่ใกล้กว่ากับผมมีเวลา
ต่างคนต่างเห็นงานเนาะสาวนิ่มเนาะ
ทำงาน เพิ่นถึงเร่งปาล์มในหัวเลย
โอ้โห
ปาล์มขอหยุดสงกรานต์เนาะ
มีหมดลิ้นด้วย
ขาวเต็มพื้นเลยจ้ะบ่ต้องพูดแล้วนี่
โอ้ ไม่ต้องตัดก็ได้เนี่ยสำลุง
หักจุดหักจุดเลยวะ อุ้ยบ่ต้อมกระดินกระดอนเลย ตัดแล้วหวะคุณน่ะออกเป็นยอยเป็นยอยน่ะตัดเลยเอามีดน่ะตัด
ตัด
เอาเอา เล็กแล้วพี่น้องเลย
นี่ ดอกก็สวย
สวยจ้ะสวย
ยังไม่หมดนะ
ยังมาหมดเลยพี่ทางพวกกันยังอยู่
ฝั่งนู้นยัง ฝั่งนู้นเอาไว้ก่อนมีแต่มด
เอาไว้ก่อนหมดลิ้น
เดี๋ยวมดเข้ารังก่อน
เมื่อกี้ในลือเลยเต็มมือสาวลงเลยจ้ะพี่น้องป้าดบ่ต้องมองนี่นะ สะออนเนาะเห็ดดอกจุ่มก็สิคักจ้ะพี่น้องพุ่นนะ
อืม
บ่แม่นเฮ็ดผีเบื่อเลยจ้ะพี่น้อง สงสัยพื้นที่จะสวยนะตรงนี้เนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
ขุดต่อบ่ต้อมเอ้ย ตัดต่อจ้ะ เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นมาเอางัวเพิ่นเนาะบ่ต้อมเนาะ
เพื่อนมาเอางัวเพื่อนเลี้ยงงัวอยู่แถวนี้
มอมออยู่ เพิ่นมาเอางัวเพิ่นจ้ะพี่น้องมอมอยังงัวก็ได้
เต็มตะกร้าอีกแล้ว
พี่ลึกแล้วอันนี้พี่น้องจ้ะ
หมานจริงตะกร้าสาวนิ่มเนี่ย
หมานเลย รถดอกบางใหญ่บ่ต้อมอันนี้ บ่ต้องเอาดอกขาเอาไปกันเหนียว
เหนียวจริงแหละสาวลุง
เหนียวเลย ไปไปพุ่นต่อ
งัวก็ไก่มาหาเฮาแล้ว
โอ้ยอมมามาเอาทางพี่ก่อนบ่ต้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง อ๋อ ลือกระเตะคือกันเนาะบ่ต้อม
แตก
หาทางลือออก
ดอกสวยนะเนี่ย
สวยเลยดอกบักใหญ่ สกอบานจ้ะ คลิปนี้นะเราจะลงตอนเช้าเนาะบ่ต้อมเนาะ
ไม่ทันพี่น้อง
บ่ทันจ้ะ
มาตองยังไม่ได้กลับบ้านเลย
เดี๋ยวสิตัดต่ออีกคลิปนึงลง
จ้ะ
หลังจากไลฟ์สดจ้ะพี่น้อง
ยอด เหมือนเนาะ
อืมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยเมื่อกี้เอาบ่ทันเลยบ่ต้อมก็ได้ปั๊บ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 เลย
หมดแล้ว
เริ่มมืดแล้วจ้ะพี่น้อง
เบิ่งดอกสวยๆ
นี่บ่ต้อมอ่ะ
เบิ่ง
เมื่อกี้นี่ฮัก แต่ก็ยังอันยังภูมิอยู่ได้ เอามาตัวพี่ก่อน เขี่ยขี้ดินออกหน่อยเด้อยายเถอะขี้ดินคักหลายผัวเอ้ย
ดอกสวยไม่มีเลยขี้ดิน
ป๊าดพี่น้องจ๋า พูดอ่ะ
มุกฮะ
ปานไข่เห็ดละโงกเนาะบ่ต้อม ลึกแล้วอันนี้ สาวคงจะเห็นรุ่นนี้เด้จ้ะพี่น้อง
โหสะอ่อนเลย
ตัวที่เต็มตะกร้าอีกแล้วจ้ะคน
อืม
ลึกแล้วบ่ต้อม
มีดูขนาด อืม
เฮ็ดตั้งหลายไปย่างจังคือขุดไว้แทบบ่แม่นแล้วจ้ะตัดเอาตัดเอาจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบานแล้วเนาะบ่ต้อมเนาะขาก็จักสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
นี่ ตัดเอาพี่น้อง เป็นบานแล้ว จ้า ไม่ใช่อะไรอีกอย่างมดลิ้น ตรงนี้
ไป
มดลิ้น
น่ะ ต้น มดลิ้นเด้บ่ต้อมเอ้ยเดี๋ยวโดดดองๆดองๆมาแล้วนะ
อ๋อตัวเต็มเลยสนุก
อือ
ยังรีบกัดตัว
สาวลงคือกัดเลย
โอ้สวยขนาดเลยเนี่ย
คือกัดซองแล้ว งามงามจ้ะนะ พี่ ระวังนะเนี่ย จิ้มเลย
โอ้จิ้มไงสนุก
จิ้มเลย จิ้มแล้ว ฟ้าวออกเลยป้าผลเต็ม ผลนะจักพี่น้องเพิ่นเห็นนี่บ่หมดลิ้นเต็มแล้วคน
เออเออโอ้ย
ระวังระวัง
ออกมาออกมา
โอ๊ยโอ๊ยเลื่อนแล้ว
ไม่ไหวแล้ว มาเนี่ยสนุก
ป้าล้นตะกายเลยจ้ะพี่น้อง สาวนิ่มนะอยู่ไกลเป็นอย่างจะบ่มา หาเนาะบ่ต้อง ให้เฮาผู้อยู่ไกลเนี่ยมาหา
น้องก็ไม่มีเวลา ทำงานคือกัน
บอกแล้วว่าเคยเอาเคยเอาไปเบิ่งแม่ไปเบิ่งแม่อยู่
บอกว่าเห็ดออกเห็ดออกบ่มีไผเชื่อเนาะลุง เบิ่งดอกไง
ดอกบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง
โอ้ยสะอ่อน บ่ต้องมาเห็ดออกบ่เชื่อดอกว่านะ บ่มีไผเชื่อ
เขี่ยแน่บางทีตมนะ
นี่เกี่ยวกัน
อ๋อแน่เขี่ยออกแน่ ทำความสะอาดจักหน่อยในบ่ต้อมเดี๋ยวเกลือกกระสกปรกเพราะว่าเห็ดมันบานแล้วเด้สัน ไปลึกใจกระดาปาดโถ สอนเอาบ่ต้อมห่างมุกจ้ะ
ดอกสวยสะออนขนาด เต็มตะกร้าอีกแล้ว นี่
ปอบ่ต้อมจะเบิ่งดอกนี่นะนี่นะ กำลังสุกอยู่นะ พี่ลูกแล้วอันนี้พี่น้องจ้ะ พุ่นป้าดโถพุ่นนะ
เบิ่งเนี่ย โอ้ย
จอนเนาะ
สะอ่อนขนาด
บ่แม่นเฮ็ดเบื่อเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮ็ดตายเบื่อได้บ่ต้อมบ่แม่นเด้
เอ๊ะ สวย สะออน ยังไม่หมดนะจ๊ะพี่น้อง
ผลยังหลายอยู่จ้ะพี่น้องคน คนนะ ตัดไปเรื่อยๆบ่ต้อง ตัดไปเรื่อยๆเลย
เบิ่งดอก สวยๆ
งามจ้ะงาม ตอนแรกสาวลุงว่าสิตัดเองสาวลุงเข้ามาเบิ่ง ไปเบิ่งก่อนนะหามี มีเลยจ้ะพี่น้องคนนะ บอนเคยเอา ตัดเฮ็ดจ้า เอาตัดตัดต่อตัดต่อบ่ต้อง มาถามมาเฮ็ดหยัง
อ๋อนี่ดิ
เดี๋ยวแล้ว เอาเบิ่งงัวบ่ยายนี่ก็ได้
ต้องเบิ่งวัว
มอมออยู่งัวเพิ่นกะ
นี่สวย เบิ่งดอกอ่ะ
เล็กเนาะ หมดบ่บ่ต้อง
มด เบิ่งดอกดอกใหญ่ๆสวยๆโอ้โห ลุงโชว์ในตะกร้าแล้วเนาะ
จุดเต็มแล้วบ่ต้องเอ
เต็มไหม เต็มตะก้ร้าไหม
ยสะอ่อนแห้งหลายกดเมื่อกี้ยังยังแข็งอยู่
มด
ปวดนิ้วมืออย่าบ่ต้องเลย เบิ่งดอกนะแห้งคักเลย
แต่ลุงอย่าเข้าไปใกล้นะตรงนั้นนะมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่ทันแล้วอยู่
ใกล้แล้วใกล้แล้วสานิม
แป๊บนึงแป๊บนึงมดกะกัดพุ่นน่ะป้าเด่นดังดองอย่าบ่ต้องมดลิ้นน่ะ
โอ้ย
กัดอีกแล้วบ่
หมดลิ้น บายอีกแล้ว
ย่อจนสิบ่ได้เลยตะกร้าก็ได้ บ่ต้องเอ้ยเอาทางไหนเอาทางนู้นก่อนบ่
อันนี้ทาน
เอา
เร็ว ตอนนี้มาคำแล้วคำแล้วอยู่ นี่ ตะกร้าสลุง
โอ้ยสาวลงก็ยกบ่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวสาวลงยกตะกร้ามาให้บ่ต้อมจ้ะพี่น้อง นะเอา
ไม่ตกหรอกสลุง
โอ้ยยอก็จนสิบ่ไปบ่ต้อมเอ้ย เขี่ยวแน่นั่นน่ะในแข้งนะคะอย่าให้มาเปื้อนเดียวหลาย แม่นบ่น้ำดอกค่ะนะเปื้อนนะเขี่ยว
โอเคโอเค สวยแล้ว
งามจ้ะงาม ปัดออกก่อน
อืมมึงดอกอะ
ถ้าได้รุ่นนี้คักเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ
คักนะ
ค่ะบ่ต้อมก็ตัดสั้นแต่ตัวนี้โอ้ยตามกล้องโทษจ้ะพี่น้องถ้าได้รุ่นนี้คือสิคักขนาดจ้ะ ลึกเนาะบ่ต้อมเนาะ เอ้า
ลึกเลย มึง
ปีลึกแล้ว ตัดจุดตัดจุดเลยจ้ะพี่น้องหมดลิ้นก็หลายเนาะบ่ต้อมเนาะ
มาลิ้นลาย ไปเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง ได้กลับบ้านแล้วทีแล้ว เสร็จแล้ว
<laughs> เป็นลึกแล้วเห็ดก็สะออนสะออนโอ้ระวังตกตกบ่ต้อม
สวยไหม
สวยจ้ะสวย
ไปลาพี่ลาน้องเลยเราลงไป ลาด้วยสามดอกสุดท้ายสวยๆ
<laughs>
นี่ดอกนี้ดิ
สะออนเนาะ งามขนาดจ้ะพี่น้อง
ปั้นเลย นี่
เบิดละบ่
หมดแล้วไปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องวันนี้ก็
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ยอดหมานคักขนาดวันนี้
พี่เล็กเนาะบ่ต้อมเนาะพุ่นน่ะ
ลึก
พี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อนี่ พุ่นน่ะ ปาด
ไป
ไปไปไปเฮ็ดได้เฮาบัดนี้
เบิ่งว่าลงดู
<laughs> ตะกร้าน้อยบ่ใส่จ้ะพี่น้อง
แต่ป้าเดียวเต็มๆถึงแล้วใส่บาแบกพี่น้อง
<laughs> พี่เลิกแล้วพี่เลิกแล้ว